สวัสดีครับพี่น้องชาวสวนพริกทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเกษตรกรนอนเว็นครับ เกษตรมือใหม่หัดปลูกพริกครับมื้อนี้พามาเบิ่งสวนพริก สวนน้อยๆครับปลูกประมาณพันต้นครับ หลังจากฝนตกลงมาครับได้ประมาณสองสามมื้อครับ เขียวคักเขียวดีคักขนาดครับ สวนพริกผม รุ่นนี้เป็นรุ่นแรกครับพริกสวนผม รุ่นแรกครับเก็บรอบที่สิบครับ น่าสิเป็นรอบสุดท้ายแล้วครับ เพราะว่ามันก็บ่ค่อยหลายแล้วครับ เก็บเมื่อสามมื้อก่อนก็ได้แปดกิโลครับ รอบนี้ก็น่าสิได้วังห้าหกกิโลนี่แหละครับบ่หลายครับ ปลูกไว้พันต้นครับ ปลูกไว้ทดลองเบิ่งครับหากก็เป็นมือใหม่ครับ รุ่นแรกนี่ผมเก็บมาแล้วครับ รอบนี้ก็รอบที่สิบครับ เฉลี่ยแล้วก็สิบรอบนี่เก้ารอบก่อนนี่ครับ ผมได้ประมาณร้อยเก้าสิบกว่ากิโลเก้าสิบห้าเก้าสิบหกนี่แหละครับ รอบนี้ก็ประมาณอีกประมาณตีไว้ประมาณห้าหกโลนี่แหละครับ ประมาณสองร้อยครับ ตีตัวเลขกลมๆครับ พริกรุ่นแรกครับ เฉลี่ยแล้วที่สวนผมนี่ครับ เก็บสิบรอบนี่ครับ เฉลี่ยแล้วก็ประมาณสองร้อยกิโลครับ สวนของพี่น้องเป็นจั่งใดแน่เนาะครับเนี่ยเก็บพริกกันนะครับ เฉลี่ยแล้วรุ่นหนึ่งรุ่นหนึ่งเนี่ยครับ เก็บได้ประมาณจักกิโลครับ ของผมนี่รุ่นแรกครับ มือใหม่ประมาณพันต้นครับก็เก็บได้สองร้อยกิโล รุ่นสองก็กำลังออกดอกครับเนี่ยครับ รุ่นสองกำลังออกดอกกำลังเริ่มรุ่นใหม่ครับกำลังเขียวครับ แต่ก็มีปัญหาอยู่อย่างหนึ่งครับ นี่ครับปัญหาที่ผมเจอก็คือพริกมันเม็ดน้อยลงครับ ส่ำพริกขี้หนูนี่แหละครับ มันบ่ใหญ่คือรุ่นแรก เก็บรุ่นแรกนี่ครับ เก็บรอบแรกรอบสองนี่โอ้ยเม็ดใหญ่ครับ แต่พอเริ่มหลังๆมาเนี่ยครับ เม็ดน้อยลงน้อยลงนี่ครับ ของพี่น้องเป็นบ่ครับเนี่ยต้องบำรุงปุ๋ยสูตรใดน้อครับพี่น้อง ของผมนี่ใส่สูตรสิบห้าเสมอครับ แล้วก็ใส่จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงครับพ่นของพี่น้องใส่ปุ๋ยรุ่นใดน้อครับบำรุงเม็ดให้มันเม็ดใหญ่ขึ้นนี่ครับ มีบ่ครับปุ๋ยรุ่นนี้ ปุ๋ยสูตรบำรุงเม็ดให้เม็ดมันใหญ่ขึ้นนี่ครับ ถ้ามีก็แนะนำหน่อยเด้อครับ ผมเกษตรมือใหม่ครับ หัดปลูกพริกทีแรกครับ ถ้าผู้ใดมีเทคนิคดีๆครับ มีวิธีดีๆ ในการบำรุงรักษาพริกครับ แนะนำได้เด้อครับ คอมเมนต์มาได้ครับ ยินดีรับฟังครับ เพราะว่าผมก็เป็นเกษตรมือใหม่ครับ เพิ่งเริ่มหัดปลูกพริกเทื่อแรกครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องไว้ส่ำนี้ล่ะครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับ สิพามาเบิ่งสวนพริกสวนน้อยๆของผมนี่แหละครับ สิอัปเดตไปเรื่อยๆครับ สำหรับมื้อนี้ก็ขอลาพี่น้องไปแต่เพียงเท่านี้ครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับ ขอให้พี่น้องอยู่ดีมีแฮงสู่คู่สู่คนครับ มื้อนี้ขอลาพี่น้องไปแต่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ